มาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ โคเลโคเล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเข้าครัวกันอีกเช่นเคยนะคะ ในที่สุดเมนูของหวานก็มานะคะ นี่นะคะ อร่อยอร่อยค่ะ ฟักทองแกงบวดนะคะ รสชาติหวานมันเค็มนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี ดูสิคะ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ฟักทองแกงบวดนะคะ ไปค่ะ เราไปลงมือเข้าครัวกันนะคะ นี่นะคะ ฟักทอง1ลูกนะคะ เราก็ได้มาลูกไม่ใหญ่มากนะคะ พอดีพี่ข้างบ้านก็ให้มานะคะ มาค่ะ เราก็จะมาเฉาะ <laughs> ไม่รู้จะหั่นยังไงนะคะ ลูกมันใหญ่แล้วก็มันก็แข็งนะคะ ก็ไม่ใหญ่มากแต่มันแข็งนะคะ นี่นะคะ ผ่ามาครึ่งนึง ก็ปอกเอาเปลือกออกบ้างนะคะ นี่นะคะ มันจะได้ไม่แข็งมากเกินไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็หั่นนะคะ แล้วก็ หั่นผ่าครึ่งไปตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็เอาเม็ดออกนะคะเพื่อนๆ โอ้ย หั่นยากมาก <laughs> นี่นะคะ แคะงัดแงะแคะเกา <laughs> พูดผิดพูดถูก งัดแงะแกะเกานะคะ เอาเม็ดออกให้หมดนะคะ นี่นะคะ มันเอาออกยากผ่าครึ่งเลยนะคะ นี่นะคะ แล้วก็งัดเอาเม็ดออกนะคะ เพื่อนๆ โอ้ย ไม่รู้จะรีบพูดไปไหน <laughs> พูดผิดพูดถูกนะคะ นี่นะคะ เราก็จะมาปอกฟักทองนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ แล้วก็ปอกเสร็จแล้วเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆพอคำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สวยงามค่ะ <laughs> ฟักทองก็สีเหลืองน่ากินมากๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นน้ำปูนนะคะ น้ำปูนใสนะคะ แช่ไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ จนมันเป็นสีแบบ ขาวใสประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ มาค่ะ เราก็จะมาหั่นฟักทองนะคะ เป็นชิ้นพอคำนะคะ ตามที่ <laughs> เราหั่นได้นะคะ เพราะว่าฟักทองเนี่ยชิ้นมันก็ไม่ค่อยเสมอกันนะคะ สั้นๆยาวๆ <laughs> นี่นะคะ ประมาณนี้แหละค่ะ ได้หนึ่งลูก 1กะละมังนะคะ เราก็เอาน้ำปูนใส่นะคะ เอาลงไปแช่สักประมาณครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งก็ได้นะคะ แล้วแต่เรานะคะ ว่าจะว่างตอนไหน <laughs> เดี๋ยวเราแช่ไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ฟักทองแช่น้ำปูนใส <laughs> นี่นะคะ ฟักทองที่เราแช่ไว้นะคะ อันนี้เราแช่ไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ใช้ได้แล้ว สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ เราก็จะมาเอาฟักทองออกนะคะ แล้วก็เอาไปล้างน้ำนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ สงๆออกนะคะ สีกรุบกรอบกรอบกรอบ <laughs> เสียงมันแข็งๆนะคะ ฟักทอง นี่นะคะ เวลาเอาไปแกงบวดมันจะได้ไม่เละนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างน้ำอีกทีนะคะ ก่อนที่เราจะใช้นะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ดูสิคะ ชิ้นน่ากินมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ 1ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ มาค่ะ ตอนนี้เราก็จะดูในส่วนของใบเตยนะคะ เราจะใช้ใบเตย4ใบนะคะ นี่นะคะ ใครจะมัดเป็นกำๆก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราจะขอตัดเป็นชิ้นๆประมาณนี้นะคะ 2 นิ้วนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พักใส่จานไว้นะคะ หอมเลยค่ะใบเตย นี่นะคะ ขนมเนี่ยใส่ใบเตยก็จะมีกลิ่นหอมของใบเตยนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบทั้งหมดนะคะ ก็จะมี ฟักทองนะคะ หั่นแล้วนะคะ 1ถาดใหญ่ๆเลยค่ะ 1ลูกนะคะ นี่นะคะ ดูสิคะ เนื้อน่ากินมากๆเลยค่ะ ชิ้นกำลังดีเลยนะคะ เพื่อนๆ แล้วก็ตามด้วย กะทิ2กล่องนะคะ นี่นะคะ ใครจะใช้กะทิสดก็ได้นะคะ แต่อันนี้เพื่อความสะดวกนะคะ ใช้กะทิกล่อง แล้วก็ตามด้วยใบเตยนะคะ ที่เราหั่นเป็นชิ้นๆไว้นะคะ 1จาน น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลปึก 1ถ้วยนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ ใช้ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ มาค่ะ เรามาตั้งหม้อนะคะ ใส่กะทิลงไปหมดเลยนะคะ 2กล่องนะคะ เพื่อนๆ <laughs> วันนี้เราใช้กะทิ2กล่องนะคะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยน้ำกะทินะคะ เราก็เอามาล้างกล่องนะคะ ล้างกล่องแล้วก็ใส่ กะทิลงไปในหม้อเลยนะคะ นี่นะคะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ คนให้มันเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็เติมด้วยเกลือนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะ ก็รสชาติก็ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะคะ เราก็มาลองชิมกันอีกทีนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ประมาณ2ทัพพีนะคะ นี่นะคะ คนให้ละลายเท่ากันนะคะ นี่นะคะ 2ทัพพี เหลืออีกนิดหนึ่งใส่หมดเลย <laughs> นี่นะคะ น้ำตาลปี๊บ2ทัพพีนะคะ นี่นะคะ คนให้ละลาย เข้ากันนะคะ ให้มันละลายนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใช้น้ำตาลทรายนะคะ เมื่อกี้ลืมให้เพื่อนดู ใส่น้ำตาลทรายอีกประมาณ1ทัพพีนะคะ <laughs> นี่นะคะ ตอนนี้เราก็ละลายน้ำตาลปึกน้ำตาลปี๊บให้มันละลายก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะไหม้ก้นนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ นี่นะคะ พอน้ำตาลปี๊บละลายเสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ นี่นะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ หอมน่ากินเลยค่ะ ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวลองชิมนิดนึงนะคะ หวานมันเค็มอร่อยมากค่ะ อร่อยจริงๆ มาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ เขาเรียกอะไรนะ ใบเตย <laughs> พูดนึกไม่ออกอยู่นะ มือตาก็เห็นอยู่ มือก็หยิบอยู่ แต่จะพูดไม่ออก นี่นะคะ เสร็จแล้วพอน้ำเริ่มเดือดประมาณนี้นะคะ เราก็จะใส่ฟักทองนะคะ ฟักทองที่เราหั่นเป็นชิ้นๆไว้เนี่ยนะคะ <laughs> พี่เขาเอาไป หั่นให้มันเป็นแบบ เอาใช้มีดที่เป็นแบบนี้หั่นให้ <laughs> เขาบอกแบบนี้มันสวยน่ากินดี <laughs> นี่นะคะ เมื่อกี้ตอนแรกเราหามีดอันนี้ไม่เจอ <laughs> ที่หั่นเป็นเฉียงๆ เป็นแสกๆแบบนี้นะคะ <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาไว้ก่อนนะคะ เพื่อนๆ รอให้น้ำมันเดือดนะคะ ใช้ไฟปานกลางนะคะ ไม่ต้องแรงมากนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวขอเปิดดูหน่อย อุ้ย น่ากินมากๆเลยค่ะ ดูสิคะ โอ้ย น่ากินจริงๆค่ะ อร่อยๆนะคะ เพื่อนๆ สนใจเมนูนี้นะคะ ลองทำกินกันได้นะคะ ฟักทองแกงบวด หรือแกงบวดฟักทองก็เหมือนกันนะคะ นี่นะคะ ของหวานอร่อยๆ สีสันน่ากินมากๆเลยค่ะ ฟักทองเนี่ยเวลาเราแช่น้ำเกลือนะคะ ผิวข้างนอกเนี่ยมันจะกรอบ มันจะแข็ง มันจะไม่ยุ่ยไม่เละนะคะ ข้างในเนี่ยจะนิ่มหนึบอร่อยมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆ นี่นะคะ ดูสิคะ โอ้ย เปิดฝาทีไรก็ น่ากินมากๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวขอชิมอีกนิดนึงนะคะ <laughs> สุดยอดจริงๆค่ะ อร่อยอร่อยนะคะ เพื่อนๆ สนใจเมนูเอาไปทำกินกันได้เลยนะคะ เมนูนี้นะคะ อร่อยมากๆ เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี มาค่ะ เรามาตักใส่ถ้วยเสิร์ฟกันเลยนะคะ โอ้ย ดูสิคะ สีสันหอมน่ากินมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ใบเตย <laughs> ตักใบเตยมาด้วย มันติดมาก็เอามาด้วยนะคะ <laughs> แต่เราไม่ได้กินใบเตยนะคะ เรากินกลิ่นของใบเตย <laughs> เสพกลิ่นใบเตยนะคะ หอมๆนะคะ นี่นะคะ โอ้ย ดูสิคะ น่ากินมากๆเลยค่ะ มาค่ะ มากินกันนะคะ ฟักทองแกงบวด อร่อยๆค่ะ <laughs> ตักไม่เสร็จสักที <laughs> นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ มากินกันนะคะ อร่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ บ้านเก๋ๆ Channel นะคะ ก็ทำเมนูหวานนะคะ ฟักทองแกงบวดนะคะ อร่อยๆมาให้เพื่อนๆได้ลองชิมความอร่อยกันนะคะ หวังว่าคงถูกใจเพื่อนๆและก็ FC ทุกๆท่านนะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ และที่สำคัญนะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ Channel เสมอมานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะขอลงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่แวะเวียนเข้ามารับชมคลิปนะคะ ทั้ง FC ในประเทศและต่างประเทศนะคะ ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงๆรวยๆตลอดไปค่ะ See you again tomorrow แล้วพบกันในคลิปต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ